รู้เขารู้เรารบ100ครั้งชนะ100ครั้ง การทำธุรกิจก็เหมือนกันครับ ยิ่งเรารู้เขารู้เรา ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น วันนี้ครับผมก็จะมาเล่าเทคนิคที่จะทำให้คุณได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ว่าเรามีจุดแข็งและจุดอ่อนอย่างไรด้วยเทคนิค SWOT Analysis สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าถึงเทคนิค SWOT Analysis ว่าเทคนิคนี้คุณจะมาใช้ประโยชน์กับ Product หรือกับธุรกิจคุณได้อย่างไร โดย SWOT Analysis เนี่ยมันเป็นคำภาษาอังกฤษที่ประกอบกัน 4 คำด้วยกัน ก็คือ Strength Weakness Opportunity และ Threat มันคืออะไร เรากำลังจะบอกอย่างนี้ครับว่า มันคือการที่เราจะมาวิเคราะห์ทั้งข้อดีและข้อเสียของปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายใน เราบอกว่าเราเริ่มแต่จุดแข็งเลยเนี่ย จุดแข็งของภายในของเราคืออะไร ภายในก็คือธุรกิจของเรา product ของเราหรือบริการของเราเนี่ย มีจุดแข็งหรือมีข้อดีอย่างไร เมื่อมีจุดแข็งแล้วเนี่ยย่อมมีจุดอ่อน เราก็ต้องมาวิเคราะห์และมา list ออกมาด้วยว่า แล้วจุดอ่อนของเราล่ะคืออะไร ลำดับที่ 3 คือโอกาส เมื่อเราพูดถึงปัจจัยภายในแล้วเนี่ย เอ๊ะ แล้วภายนอกล่ะ ที่มันไม่ใช่เกี่ยวตัวบริษัทหรือตัวธุรกิจเราเนี่ย มันมีอะไรที่มาส่งเสริมเราบ้าง เราเรียกสิ่งนี้ว่าโอกาสนะครับ ก็คือปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายนอกอีกข้อหนึ่งก็คืออะไรล่ะที่มันเป็นภัยคุกคามให้กับธุรกิจเราหรือบริการของเรา มันเป็นสิ่งที่เราจะต้อง list นะครับ ภัยคุกคามคืออะไร เป็นบอกว่ามีคู่แข่งเขาทำสิ่งนี้เขาทำสิ่งนี้เหมือนเรา หรือผมมาเจาะทีละจุด ผมบอกว่าจุดแข็งผมอาจจะเชี่ยวชาญเรื่องนี้เป็นพิเศษก็เป็นไปได้ จุดอ่อนผมอาจจะบอกว่าไม่มีนู้นไม่มีนี้ แต่จุดอ่อนนี้ถูกแก้ด้วยโอกาสที่คุณบอกว่าคุณไม่มีเงินใช่ไหมในจุดอ่อน แต่โอกาสเนี่ยตอนนี้กำลังมีนักลงทุนสนใจลงทุนในเรื่องนี้เลย นี่ก็เป็นไปได้ หรือบอกว่ากำลังมีโครงการที่ช่วยส่งเสริมก็เป็นไปได้นะครับ นี่คือโอกาส แปลว่ายิ่งคุณเข้าใจธุรกิจหรือบริการของคุณในแต่ละส่วนเนี่ยได้อย่างถ่องแท้ ไม่ว่ามันจะเป็นข้อดีหรือข้อเสีย มันย่อมเป็นประโยชน์ต่อคุณทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณบอกว่าตอนนี้มันมีภัยคุกคามจากภายนอกเรื่องนี้ แต่จริงๆภัยคุกคามเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่นะ ถ้าเทียบกับว่าเรามีจุดแข็งที่มาสามารถมาชนะภัยคุกคามได้เป็นต้น หรือเราอาจจะกำลังบอกว่ายิ่งเรามีจุดแข็งเรื่องนี้บวกกับโอกาสตอนนี้ มันสามารถส่งเสริมกันอย่างดีทำให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ก็เป็นไปได้ และทั้งหมดนี้ครับคือ SWOT Analysis ที่จะมาทำให้คุณได้รู้จักเขาและรู้จักเราได้ดีมากยิ่งขึ้น ขอบคุณครับ